สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Like สาระนะครับ รายการดีๆที่นำเสนอเรื่องราวหลากหลายสาระความรู้ควบคู่ความบันเทิงที่หลายหลาก ซึ่งเรารับรองว่าคุณต้องกด
ไลนะครั
Like นะครับ
บ วันนี้ค่ะมีเรื่องราวใช่แล้วเย่เย่คือพรุ่งนี้จะได้หยุดนะ
สุขันษา ถูกต้อง ถูกต้อง
<laughs> อ่ะก่อนจะหยุดกันในวันพรุ่งนี้นะคะ
คึกคัก คึกคักมากไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ต้องแบบไม่ได้ขนาดนั้น
ออกนอกหน้ามากเกินไปนะฮะ
วันนี้ค่ะเรามีเรื่องราวมาแบบว่าสร้างเสียงหัวเราะกันก่อน ก่อนที่จะหยุด
แฟชั่นสุดหรรษา
ถูกต้องค่ะแฟชั่นมันมีหลายแบบ
เข้าทางน้องมีนเลยนะฮะเรื่องของเพราะว่าเธอเป็นกูรูทางด้านความงามนะฮะ
ไม่แต่วันนี้อาจจะไม่เข้าทาง วันนี้อาจจะไม่เข้าทางก็ได้นะ
ทำไมล่ะฮะ
มันจะน่ากลัวเกินที่จะทำตาม
น้องมีนไม่ ลองใส่ชุดเหล่านี้ดูซะหน่อยอะไรประมาณนี้นะ
ชุดอะไรอะคะ
อยากรู้ใช่ไหมล่ะอยากรู้ก็ต้องรอเบรกหน้านะเพราะตอนนี้ยังไม่ให้ดูนะฮะ
เอาเหรองั้นรีบเบรกดีกว่าค่ะเพราะอยากจะรู้แล้วนะว่าชุดอะไรที่มันจะเป็นแฟชั่นทำไมจะไม่กล้าใส่
อืม
อ่ะเดี๋ยวลองดูช่วงหน้าค่ะ